ทีนี้อย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับพูดถึงมาดามอ้อยวันนี้ในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิเนี่ยยังคงเดินหน้าโพสต์คลิปที่คุยกับมาดามอ้อยนะครับวันนี้จะเป็นประเด็นที่เรื่อง คือ ให้โดยเสน่หาไอ้คำว่าให้โดยเสน่หาที่ทางทนายตั้มกล่าวอ้างเนี่ยให้เขาไป71ล้านเนี่ย นี่เสน่หาหรือมโน มาดามอ้อยบอกว่าไม่เคยให้โดยเสน่หา พี่น้อยเลขานั่งอยู่ข้างๆก็เสริมเลย คือถ้าจะให้โดยเสน่หาเราให้เงินสดไม่ดีกว่าหรอนี่เราโอนมาให้เราโอนมาเพื่อทำธุรกิจมาดามอ้อยเนี่ยบอกว่าหลังจากที่ได้ยินคำว่าทนายตั้มบอกว่าให้โดยเสน่หาตอนนั้นตกใจมากสิ่งที่รู้สึกก็คือ ใจมันสลาย ยอมรับว่ารักตั้มมากนะ รักตั้มมากแล้วก็รักครอบครัวของเขามาก ทำไมไปพูดแบบนี้ ทีนี้มาดามอ้อยบอกว่าจริงๆตอนที่หลังกลับจากฟินแลนด์เนี่ยยื่นโนติสไปให้มาคุยเรื่องนี้ ถ้าเขาแค่มาขอโทษนะ71ล้านนะพี่ให้ได้พี่ไม่ว่า แต่นอกจากเขาไม่ขอโทษแล้ว เขายังโทรมาหาทนายความของพี่อ้อยว่ากล้าดียังไงไปฟ้องเขา มันคือจุดแตกมันคือจุดที่เจ็บปวด
ตกใจนะ
ตกใจแล้วรู้สึกอะไร
ไปให้มันตอนไหนคะตอนด้วยความเสน่หา เราก็ไม่เคยบอกไม่มีลายเซ็นไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรที่ส่ง
ไม่มีคำพูดที่ว่า พี่ให้ตั้มนะตั้มเอาไปลงทุนนะตั้มเอาไป
ไม่เคยพูดอย่างนี้
ใช้ไม่เคยพูด
ไม่เคยเขียน
ไม่เคยเขียนด้วย
แล้วเสียใจไหม
ใจสลายนะ
ผิดหวัง ใจสลาย
ไม่ใช่ว่าเสียใจใจสลายเลยนะ
ทำไมใจสลาย
คือรักเขามากอ่ะ
แล้วไม่รู้เขาจะตอบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่รักเขามากรักครอบครัวเขาถ้าเกิดเขา ไม่ต้องมาบอกว่าให้ด้วยความเสน่หาพี่จะให้เขาอยู่แล้ว
อะไรนะ
พี่ก็จะให้เขาอยู่แล้วไม่ต้องบอกให้ความด้วยความเสน่หาไอ้เงินก้อนนี้แค่เขามาเคลียร์
แค่เขามาเคลียร์รับผิด ยอมรับผิดหรือขอโทษพี่อ้อยตั้งแต่
มาขอโทษพี่อ้อยผมขอโทษนะ
กลับจากฟินแลนด์
ยื่นโนติฟินแลนด์ตั้งแต่ฟินแลนด์
ถ้ากลับมาแล้วเขายอมขอโทษอาจจะยกให้ใช่ไหมแต่ตอนนี้ช้าไปยัง
ใช่ ใช่ ช้าไปแล้ว
ตอนยื่นโนติสพี่อ้อยก็ยังให้โอกาสนะ
ยื่นโนติสมาให้โอกาสอยู่นะ
ใช่พี่อ้อยพูดอยู่
ยังคิดว่าจะให้โอกาสอยู่
เขาก็น่าจะผ่านทนายว่าผ่านสะพานทนายมาว่าพี่อ้อยอยู่ไหนครับช่วยผมติดต่อพี่อ้อยหน่อยอะไร
แล้ว เขาทำกันไหม
ไม่ทำเลย
ไม่เขาไม่ลดความ
ไม่ทำ
เขาไม่ลด
เป็นตัวตนของตัวเองอะ
จนกระทั่งเขาพูดว่าให้โดยเสน่หาเนี่ยเราตัดเลยใช่ไหม
เขาบอกทนายโทรมาหาทนายบอก จะมาฟ้องเอาอะไร
เขาบอกกล้าดียังไงมาฟ้องเขา
กล้าได้ยังไงมาฟ้องเขารู้สึกเจ็บตรงนั้นอีก
เจ็บตลอด เจ็บกว่านั้นอีกตอนที่ได้ยินว่ากล้าดียังไงไปฟ้องเขาทีนี้คุณผู้ชมครับทางฝั่งขวามือของจอจะเห็นมีคุณผู้หญิงท่านหนึ่งมานั่นคืออดีตพนักงานธนาคารที่เป็นคนทำธุรกรรมการโอนเงินให้กับมาดามอ้อยก็กลายเป็นประเด็นเรื่องภาษีอะคืออันนี้มันไม่ชัดนะแต่สิ่งที่ทนายตั้มให้สัมภาษณ์ก่อนหน้านี้ก็พูดในทำนองว่ามันจะต้องมีเรื่องของการลงทุนเพราะอะไรเพราะการโอนเงินมาเนี่ยมันจะได้ไม่โดนภาษี 40%
จะต้องโดนหัก 40%
พนักงานธนาคารบอกว่า ภาษีหัก 40% ไม่เป็นความจริงเลยนะคะเพราะอะไร อันนี้เราก็เพิ่งทราบคุณผู้ชม การโอนเงินจากฝรั่งเศสมาประเทศไทย ถ้าโอนผ่านชื่อบัญชีเดียวกันเช่นโอนจากมาดามอ้อยที่ฝรั่งเศส มาที่มาดามอ้อยที่ประเทศไทย เสียค่าธรรมเนียม 32.08 ยูโร
และไม่ว่าจะโอนมูลค่าเท่าไหร่ก็เสียเท่านี้ค่ะ
โอน71ล้านก็เสียเท่านี้โอน100ล้านก็เสียเท่านี้
และในกรณีเคสนี้เงินของมาดามอ้อยที่โอนจากบัญชีฝรั่งเศสก็โอนเข้าบัญชีท่านผู้ชมจำใบเปอินได้ใช่ไหมคะ
ใช่
เป็นเข้าบัญชีของมาดามอ้อยคุณจตุพรที่กรุงที่เมืองไทยเสร็จแล้วนี่ค่ะเสร็จแล้วค่อยโอนเข้าบัญชีของคุณสิทธา เห็นไหมคะนี่จริงๆเบลอชื่อเอาไว้ตรงที่เบลอชื่อนั่นน่ะแต่เป็นชื่อภาษาไทยของคุณจตุพร
ซึ่งพนักงานธนาคารก็ไล่เรียงแบบที่ตูนบอกเมื่อสักครู่คือโอนมาในชื่อเดียวกันเนาะจากฝรั่งเศสเสียค่าธรรมเนียมละ 32.08 ยูโรโอนมาที่ Deutsche Bank ก่อนซึ่ง Deutsche Bank เนี่ยยอดเนี่ยเขาหักเงินอีกคือหักฝั่งนู้นฝั่งฝรั่งเศส32 ยูโรใช่ไหมหักฝั่งไทย 3,000 บาทจบแล้ว
เท่านั้นไม่มีอีกแล้วค่ะ
เท่านั้นเลยนี่คือค่าธรรมเนียมแล้วโอนจากบัญชีของ
คุณอ้อยคุณจตุพรเป็นบัญชีในเมืองไทย
คุณอ้อย เป็นบัญชีในเมืองไทยแล้วทีนี้ก็จะเป็นการเสียค่าธรรมเนียมฝั่งไทยและการโอนเงินมาจากฝรั่งเศสยังระบุไว้ด้วยในการโอนว่าโอนเพื่อการลงทุน ดังนั้นไม่เข้าใจสิ่งที่ทนายตั้มพูดเลยไอ้ 40% ภาษีคืออะไร
เออ
ชี้แจงให้พี่อ้อยค่ะ
ครับ
ในการโอนเงินนะคะด้วยการที่เมื่อก่อนเนี้ยหนูดูแลพี่อ้อยอยู่ก็คือในการโอนเงินจาก ประเทศฝรั่งเศส
อ่า
เพียงแค่ว่าบัญชีที่ฝรั่งเศสของพี่อ้อยเนี่ยเป็นบัญชีส่วนตัวพี่อ้อยจะถอนเงินออกมาทำอะไรยังไงก็ได้เพียงไม่ต้องใช้เอกสารแนบใช่ค่ะไม่ต้องใช้เอกสารแนบแล้วบัญชีที่พี่อ้อยโอนเข้ามาในไทยอะค่ะก็เป็นบัญชีของส่วนตัวของพี่อ้อยด้วยเหมือนกันค่ะแล้วก็
ครับ ใช่ ส่วนตัวอ่า
ตอนที่โอนมาจากฝรั่งเศสเนี่ยค่ะไม่จำเป็นต้องมีเอกสารไม่ต้องมีหลักฐานอะไรใดแนบเลยค่ะเพียงแค่พี่อ้อยระบุไว้ว่าพี่อ้อยจะเอาเงินมาทำอะไร
อ่า
ถ้าพี่อ้อยจะเอาเงินมาบริจาคก็ให้ระบุหัวบริจาค
อ่า
ถ้าพี่อ้อยจะเอามาลงทุนก็ให้ระบุหัวตรงนั้นว่าเอามาลงทุนพี่อ้อยระบุว่าเอามาลงทุน
และระบุว่า เอามาลงทุน
ใช่ค่ะ
โอเคงั้นไอ้เรื่อง 40%จากฝรั่งเศสต้องมีนิติกรรมอำพรางก็ไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ต้อง
อัน
ไม่
มี
นี้
ต้องไม่ต้อง
อันนั้นโอนจากฝรั่งเศสอันนี้โอนเข้าไทยแล้วระบุว่าลงทุนด้วยค่ะ
ถ้าเกิดเราโอนเป็นการส่วนตัวให้เขาอ่ะจากฝรั่งเศสอ่ะโอนจากฝรั่งเศสเป็นชื่อพี่แล้วโอนเข้าบัญชีตั้มโดยตรง
ที่ฝรั่งเศสก็ระบุว่าลงทุน investment นะ
อ๋อ
เป็นยูโรอ่ะ
คะ
อ่า
อันนั้นน่ะโดนหัก
อันนั้นโดน
60%
60%
60%
ทับกันแต่ว่ามาดามอ้อยพยายามอธิบายว่าถ้าโอนจากฝรั่งเศสเป็นชื่อมาดามอ้อยแล้วโอนมาเข้าชื่อทนายตั้มอันนั้นเสีย 60%
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันไม่มีเรื่องภาษีเรื่องอะไรอยู่เลยมันชัดเจนว่าเป็นเรื่องลงทุน